สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ onet ปี 63 ข้อที่ 11 ซึ่งเป็นเรื่องการให้เหตุผล ฟังชื่อเรื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องการให้เหตุผล เป็นเลขพื้นฐานม.4 ต่อจากเรื่องเซต นะฮะไม่ใช่ตรรกศาสตร์ ไม่ใช่การอ้างเหตุผล ไม่ใช่จริงเท็จ อันนั้นเลขเพิ่ม นะครับ ไม่เกี่ยวกับ onet เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องการให้เหตุผลเนี่ยต้องวาดแผนภาพเวนออยเลอร์นะฮะวาดวงกลมๆ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนเนื้อหากันนะฮะเนื้อหานี้มีอะไรที่สำคัญบ้างนะครับ เชื่อว่าการทบทวนนี้คงเป็นประโยชน์กับน้องๆหลายคนนะฮะ วิธีการวาดแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ แผนภาพชนิดที่ 1 ที่เราจะต้องรู้ก็คือ ถ้าทุกๆ A เนี่ยนะทุกๆ A เป็นสมาชิกของ B ทุกๆ A เป็นสมาชิก ของ B ความหมายก็คือ A อยู่นี่นะฮะอันนี้คือ A มันจะต้องอยู่ใน B เต็มวงนะอันนี้คือทุกๆ A นะมีคำว่าทุกๆ A มีคำว่าทั้งหมดของ A เป็นสมาชิกของ B นะครับ ก็ต้องวาดแผนภาพเต็มวงแบบนี้ เหตุการณ์แบบที่ 2 ที่เราจะเห็นบ่อยในโจทย์นะครับ ก็คือมี A บางตัว หรือครูเขียนย่อๆว่าบาง A นะครับ มีบาง A เนี่ยเป็นสมาชิกของ B เราก็จะเขียนอย่างนี้เนาะ อันนี้คือ A อันนี้คือ B นะครับ มันก็จะมี A บางตัวที่เป็นสมาชิกของ B หรือเรียกว่า intersect นั่นแหละใช่ไหมฮะ ส่วนที่ 3 ก็คือ ถ้าเรากำลังใช้ การอ้างถึงชื่อนะครับ ชื่อเนี่ยเช่นอะไรบ้าง ชื่อจังหวัดนะจังหวัดกรุงเทพ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดอุดรธานี ถ้ามันเป็นชื่อนะครับ เราจะใช้จุด ตัวแทนของชื่อเฉพาะเราจะใช้จุด นะฮะ อย่างข้อ 1 ข้อ 2 มันเป็นวง เป็นวงก็คือเป็นกลุ่มของสมาชิก แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ชื่อเช่นนายสมชาย นายก นายขอ เราจะใช้จุดแทนชื่อชื่อนั้นนะครับ หลักการคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ ซึ่งเราจะต้องเอาแผนภาพตัวนี้ มา สร้างขึ้นจากสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ เรื่องของการให้เหตุผลเนี่ยเขาก็จะมี 2 แบบ คือให้เหตุผลแบบอุปนัยกับนิรนัยนะฮะ ซึ่งในข้อ 11 เนี่ยเป็นการให้เหตุผลแบบนิรนัย นิรนัยหมายถึงโจทย์จะกำหนดเหตุที่ 1 เหตุที่ 2 มาให้ แล้วเราก็เอาเหตุมาวาดเป็นวง วาดได้กี่แบบวาดให้หมด บางทีมันเหตุมันมี การแสดงแผนภาพที่เป็นจริงได้หลายแบบนะครับทีนี้การสรุปผลนะ การสรุปผลนะครับ เมื่อเหตุเราวาดได้หลายแบบ การสรุปผล นะถ้ามันเป็นจริงในเหตุทุกแบบ ฟังอีกทีนะ ถ้าการสรุปผลเป็นจริงในเหตุทุกแบบ เราจะเรียกว่าสมเหตุสมผล แต่ถ้าการสรุปผล เป็นเท็จในเหตุ รูปใดรูปหนึ่ง ถือว่าไม่สมเหตุสมผล นะครับ พอเข้าใจไหมลองดูทวนอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ที่ครูก๊อบพูดไปนะลองทวนดูอีกรอบหนึ่ง เอาละเดี๋ยวเรามาวาดแผนภาพให้ข้อนี้กันนะฮะโอเคนะ อ่ะ เอาใหม่เนาะโจทย์เขาบอกว่าพิจารณาการอ้างเหตุผลโดยกำหนดเหตุและผลดังนี้นะครับอันนี้1กับ2นี่คือเหตุแล้วก็อันนี้คือผล นะ ข้อ1นะครับ ดูนะฮะนี่คือเหตุนะเดี๋ยวเราจะเอาข้อ1ข้อ2ไปวาดแผนภาพ ข้อ1เขาบอกว่า ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพเห็นไหมมีคำว่าทุกภาพแปลว่าซ้อนเต็มวง วาดโดยครูศิลปะ น้องๆครับภาพวาดในโรงเรียนเนี่ยมันมี ภาพแบบนี้ อันนี้ภาพวาดโรงเรียน นะครับ ภาพวาดในโรงเรียน กับอีกกลุ่มหนึ่งคือภาพวาด ของครูศิลปะ นะครับก็คือภาพที่วาดโดยครูศิลปะเขาบอกว่า ภาพวาดในโรงเรียนเนี่ย ทุกภาพเลย วาดโดยครูศิลปะแสดงว่าจะต้องมีการซ้อนวงกันลักษณะนี้ถูกไหม ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพเนี่ยจะต้องถูก ควบคุมเอาไว้ในกลุ่มของภาพวาดในครูศิลปะ ถูกไหมฮะต้องเป็นแบบนี้ โอเคนะ ต่อมา เหตุที่2นะครับเหตุที่2ภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะ บางภาพ เป็นภาพสีน้ำมัน แสดงว่าเราจะต้องมีวง ใช่ไหมเราจะต้องมีวงของภาพ สีน้ำมัน นะฮะ เราจะต้องมีวงของภาพสีน้ำมันทีนี้วงของภาพสีน้ำมันเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะน้องๆดูนะกลับไปดูรูปข้างบนก่อนรูปนี้ภาพที่วาดโดยครูศิลปะเนี่ยมีส่วนหนึ่งที่เป็นภาพของโรงเรียน กับบางส่วนที่ไม่ใช่ภาพของโรงเรียนแต่ก็วาดโดยครูศิลปะนี่แหละ นะฮะ ทีนี้ ทั้งหมดเนี่ยคือภาพวาดของครูศิลปะ น้องๆกลับไปดูเหตุที่2นะ เขาบอกว่า ภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะบางภาพเป็นสีน้ำมัน แสดงว่ามันจะซ้อนวงกันแบบไม่เต็มคืออย่างนี้ถูกไหม อันนี้ก็คือจะมีบางภาพของครูศิลปะ ที่เป็นสีน้ำมันถูกไหมฮะ แต่ถามว่า มันเป็นแบบอื่นได้อีกไหม เป็นแบบอื่นได้อีกไหม ก็ลองดูนะ คือภาพทั้งหมดเนี้ยนะครับ อาจจะ เป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ นะฮะ ก็คืออันนี้ครูก๊อบไม่เอาชื่อมาเนาะ เอามาแต่วง คือแผ่นภาพตัวนี้อาจจะเข้าไปซ้อนวงกันแบบนี้ก็ได้ ก็ยังถือว่า ภาพวาดครูศิลปะบางภาพเป็นสีน้ำมัน ถูกไหม อันนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่ใช่ไหมครับ ตามเหตุนะ ตามเหตุนะ บางทีเนี่ยภาพวาดของ โรงเรียน นะฮะ ภาพวาดของโรงเรียนเนี่ย ก็อาจจะเข้าไปอยู่ในภาพวาดสีน้ำมันทั้งหมดเลย ก็ได้ไหม เพราะว่าเขาไม่ได้บอกนี่ว่าภาพวาดของโรงเรียนเกี่ยวข้องกับภาพสีน้ำมันยังไง เพราะฉะนั้นนี่คือความเป็นไปได้ทั้งหมด นะฮะ นี่คือความเป็นไปได้ทั้งหมด โอเคนะฮะ ผลเรามาดูผลกัน เขาต้องการผลที่ว่ามีภาพวาดในโรงเรียนบางภาพ เป็นภาพสีน้ำมัน อ่ะ น้องๆจำได้ไหม ภาพวาดในโรงเรียนบางภาพเป็นภาพสีน้ำมัน มันจะต้องเป็นจริงทุกภาพ จึงจะสมเหตุสมผล ใช่ไหมครับ เราไปดูภาพที่1นะฮะ ภาพวาดในโรงเรียนบางภาพเป็นสีน้ำมันหรือเปล่า อันเนี้ยไม่สมเหตุสมผล ถูกไหม ทันไหมฮะ ถ้าเราวาดตามนี้เราจะสรุปว่าไม่สมเหตุสมผล นะครับ หรือ ไหนๆก็เขียนละ ไม่สมเหตุสมผลเพราะรูปนี้ นะครับ ถ้ามันเป็นรูปนี้มันเป็นจริง เพราะว่าอะไรครับ เพราะภาพวาดในโรงเรียนบางภาพเนี่ยไปเป็นสีน้ำมันคือตรงนี้ นะฮะ อันนี้เป็นจริง ส่วนอันเนี้ยเป็นเท็จ เพราะว่าภาพวาดในโรงเรียนไปเป็นสีน้ำมัน แต่ไม่ใช่บางภาพ มันเป็นทุกภาพเลย ถ้าเราจะวาดรูปที่3ถ้าเราจะพูดถึงรูปที่3เราต้องพูดว่าทุกภาพเป็นภาพสีน้ำมัน นะฮะ ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพเป็นภาพสีน้ำมัน ฉะนั้น การอ้างเหตุผลที่โจทย์ตั้งมาเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผล เพราะมันผิดไป2ภาพ คือภาพแรกกับภาพที่3นะฮะ มันเป็นเท็จไป2ภาพ ทันไหม เนี่ยภาพนี้มันก็ไม่จริงภาพที่3มันก็ไม่จริง ภาพวาดในโรงเรียนบางภาพเป็นภาพสีน้ำมันมันจริงอยู่ภาพเดียวเพราะฉะนั้นการสรุปผลทั้งหมดเนี้ยไม่สมเหตุสมผลพอเข้าใจนะแต่ยังไม่จบนะครับ โจทย์เขาบอกว่าให้ S แทนภาพวาดของโรงเรียนอ่ะดังนั้นตรงนี้คือ S T แทนภาพวาดโดยครูศิลปะวงนี้คือ T P แทนภาพของสีน้ำมันอ่ะตรงนี้คือ P นะฮะอ่ะตรงนี้ก็คือ S ตรงนี้ก็คือ T และอันนี้ก็ P นะฮะอันนี้ก็คือ S ใช่ไหมอันนี้ก็คือ T แล้วก็อันนี้ก็คือ P ฉะนั้นใน3รูปนี้มันจะมีรูปที่ทำให้ไม่สมเหตุสมผลอยู่2รูป ก็คือรูปแรกกับรูปที่3แต่นะ ไปดูคำถามกันครับน้องๆครับคำถามมันอยู่ตรงนี้ฮะ คำถามเขาถามว่า แผนภาพในข้อใด นะฮะแผนภาพในข้อใดสอดคล้องกับเหตุที่กำหนดนี่น้องๆดูนะมันต้องสอดคล้องกับเหตุที่กำหนดซะก่อน และ แสดงว่าแผนภาพไม่สมเหตุสมผล คือมันต้องสอดคล้องกับเหตุที่กำหนดแล้วค่อยแสดงตัวว่าไม่สมเหตุสมผลนะครับถ้าดูตามที่เราวาดก็คือรูปแรกกับรูปที่3ไปหา2รูปนี้ในช้อย ซึ่งก็คือช้อยที่3เห็นไหม ช้อยที่1เนี่ยมันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกมันไม่ได้เป็นไปตามเหตุ ช้อยที่2ก็ไม่ได้เป็นไปตามเหตุ นะครับ ช้อยที่3เป็นไปตามเหตุ และก็ไม่สมเหตุสมผล คือช้อยที่3เนี่ยจะตรงกับรูปแรกของเราเห็นไหมช้อยที่3เนี่ยมันคืออันนี้ถูกไหมฮะซึ่งมันไม่สมเหตุสมผล นะครับส่วนช้อยที่4นะครับช้อยที่4มันเป็นไงอะ ช้อยที่4มันก็อาจจะ เกิดขึ้นไหมไม่ช้อยที่4มันไม่เป็นไปตามเหตุนะครับเพราะเหตุเนี่ย เซตมันต้องอยู่ใน T ถูกไหม S มันต้องอยู่ใน T ถูกปะ แต่เหตุอันเนี้ย S มันไม่อยู่ใน T มันผิดนะครับข้อ4มันไม่ได้เป็นไปตามเหตุ ข้อ5ก็ไม่ได้เป็นไปตามเหตุเพราะว่า เหตุของเราคือ P มันต้องไปเกี่ยวกับวงนี้บ้างนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้น คำถามเนี่ยเขาถามเนี่ยมี2วรรควรรคแรกก็คือสอดคล้องกับเหตุที่กำหนดให้ และ วรรคที่2คือต้องไม่สมเหตุสมผล ก็เลยตอบช้อยที่3พอเข้าใจนะ สรุปว่า แผนภาพข้อนี้มันไม่สมเหตุสมผลเพราะ มันเป็นจริงแค่ภาพเดียวคือภาพตรงกลาง แล้วมันเป็นเท็จ2ภาพ ก็เลยไม่สมเหตุสมผล แล้วโจทย์เขาถามหาภาพที่ทำให้มันไม่สมเหตุสมผล ครูก๊อบก็เลยเอาภาพที่1กับที่3ไปหาช้อย โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยน้องๆจะต้องฝึกในการวาดแผนภาพ และตีความโจทย์ ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยาก แต่มันก็ไม่ง่าย น้องๆต้องตั้งใจ โดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยครูก๊อบนะ เห็นมาหลายที่แล้ว โรงเรียนสอนอาจจะสอนไม่ทัน ส่วนใหญ่ให้ไปอ่านเอง และทำข้อสอบเลย มันเป็นเรื่องสั้นๆเล็กๆ แต่สำคัญไหมสำคัญ มันออกข้อสอบ onet ทุกครั้งอ่ะ ครั้งละ2ข้อเป็นอย่างน้อยอ่ะนะครับ และปีนี้ออกนิรนัย2ข้อ และเป็น2ข้อที่หนักหนาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อ12นะ ข้อ12เป็นนิรนัยเนี่ย3อันย่อยเลยนะ และให้ทำทุกอันเลยฮะนะครับ อ่ะ ส่วนข้อนี้นะครับ ข้อ 11 นะ ข้อ 11 ก็ อธิบายยืดยาวเพราะกลัวว่าหลายคนเนี่ยลืมไปแล้ว ก็เลยอยากจะให้จบในคลิป ก็เลยอธิบายเนื้อหาแล้วก็ทำให้ดูนะครับ หวังว่าพอจบคลิปแล้วทุกคนคงจะได้ความรู้นะครับ เก็บไปทำข้อสอบ onet ได้เลย 1 ข้อ 2.5 คะแนนเต็ม100 โอเค สงสัยตรงไหนยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะ บางคนอาจจะงงดูซ้ำๆหลายๆรอบนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากดูว่า ข้อที่ผ่านๆมาใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นี่ข้อ 11 แล้วนะ เอาละคลิปนี้จบแล้ว สวัสดีครับ